โอเคแค่ blocking เฉยแล้วลูก
Summer loving had me a blast.
Summer loving happened so fast.
Oh my gosh. I met a girl crazy for me.
Met a boy, cute as can be. Summer day, drifting away to oh, oh summer night.
อันนี้สวยนะลูกอันนี้
Well, well, tell me more, tell me more, did you get very far?
ลิ้น Tell me more, tell me more, like does he have a car?
เดินลงด้วยอัน เนี้ย
Uh-huh, uh-huh, uh-huh,
อย่าบังนะลูกหนูเปิดนิดนึงลูกมัน
uh-huh, uh-huh,
อ่ะ
uh-huh, uh-huh, uh-huh,
อันนี้โอเคนะลูก
uh-huh, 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 uh-huh. Summer splashing around. Summer sun,
อย่าบังเลยนะเขาบัง
sun bring me gone, but oh, summer night. Tell me more, tell me more, what is love at first sight?
Tell me more, tell me more.
ต้องทำสเต็ปเหมือนกันลูก
เนี่ยตอนนี้วิ่งไปข้างหน้า
แต่เนี้ยผู้ผู้ชายจะลงมาข้างหน้าเลยลูก
นะ ต้องถอดมือก่อนนะ
ผู้ชายจะเดินเป็นกลุ่มลงมาหา
ดูปีดูดูปีดูพี่ Tao
ปีนอะไรป้ายทุกคนแห่งรักเหรอ
We stay out till ten o'clock.
ลืม
Summer fling, don't be nothing. Oh, summer night. Whoa, whoa, whoa. Tell me more, tell me more.
สเต็ปลูกต้องสเต็ปเหมือนกันลูก
Got to brag.
Tell me more, tell me more, 'cause it's all like a
ต้องส เต็ปลูกต้องสเต็ป
Step, step, step.
อย่าให้บังกันข้างหน้า Smelling, holding my hand.
She got friends down in the sand.
He was sweet, just turned eighteen.
She was good, you know what I mean. Summer here,
มันมันต้องเดินมองอย่างนี้ลูก
In the battle of summer night. Tell me more, tell me more, how much did he spend?
Tell me more, tell me more, could you get up a friend?
It's golden, that's when it ends.
So I told her,
หล่อเนอะ
อย่าหันแบบนี้ลูก
Then we meet.
ใช่ ทุกคนแบบ ไม่เอาอะไรมาใช้เลยลูกหนองมันปิดหมดเลยลูก
I love
เอายัง
She's doing
ตรงนี้สมัครเดินไปเข้า blocking อะลูกทีนี้ลูกมันต้องเข้า blocking ออกมา
เอ้า
ใช่ใช่ไปนู่นไปนู่นไปนู่น
ตอนนี้พี่แพมอยู่
ที่ไหนอะ
ด้านซ้ายนะ
นี่ไง
ให้อยู่ตรงสะพาน
นะ
เท่าไหร่คะหลังกันเหรอ
เจมส์จะเป็นลิง
เก่งมาก
เดี๋ยวก่อนต้นต้องยืนจบอยู่แถวๆคนเดียวลงไป
Tell me more
อ๋อให้ให้อ๋อคนนี้คู่คู่แพรวใช่ไหมครับ
เอาปากครับคุณคู่แพ้
ต้นคู่แพรวครับ
อ๋อโอเค
เขาเป็นแพรว
โอเคมีใครว่าไงครับ
คะ
มัน มั่วมั่ว งงงๆเพราะเพราะเด็กๆไม่ไม่ไม่ทำตามเดิมตลอดนะลูก อืม คือจริงๆต้องบอกว่าพอพอมันมันได้อันไหนแล้วเนี่ยต้องต้องจำแล้วทำอันเดิมอะลูก อืมไม่งั้นมันก็จะซ้อมอย่างนั้นคืนนะครับผม
ทำที่เดิมตลอด
เพราะจากนั้นมันมันจะได้มันจะได้เริ่มเริ่ม choreograph ไปเรื่อยๆเพราะจริงๆแล้วเวเวลาพี่ทำงานพวกนี้พี่จะไม่ไม่ choreograph จากพี่ครับผม เพราะการทำงานการ choreograph จากนัก choreograph มาแล้วเนี่ย ปัจจุบันมันเป็นเรื่องที่เขาไม่ทำกัน <laughs> เออมันคือแค่มารับโจทย์แล้วก็เต้นเต้นมันเขาไม่ทำกันลูกเดี๋ยวนี้เขาเขานักแสดงเนี่ยจะต้องรู้ว่าตัวเองอยากทำอะไร แล้วมันมันมันจะได้โปรไฟล์ของเราพอดีที่จะแบบคือคือเราเราต้องบอกว่าพอถึงอาทิตย์นี้ทุกคนจะรู้แล้วว่าโปรไฟล์ของตัวเองคืออะไร ทุกคนจะรู้แล้วว่าบางครั้งที่มันร้องมันต้องแบบ อย่างนี้ก็แค่แบบ อย่างเงี้ยลูกเห็นไหมฮะมันมันไม่ใช่แบบพอถึงคิวเราร้องแล้วเราก็ยังไปอัดอยู่ข้างหลังเขาอะไรต่างๆพวกนั้นนะครับผมจริงๆบอกว่าอันเนี้ย พวกเราอาจจะต้อง improvise กันก่อนแล้วแล้วก็จำนะครับผมไม่งั้นไม่งั้นมันมันไม่เสร็จหรอกแล้วก็อย่ารอว่าจะต้องให้คนที่ choreograph เขาบอกว่าให้ทำนั้นทำนี้ต่างๆพวกนี้ครับผม นะครับผมมันมันต้องหาวิธีการของมันเองครับผม หาไม่ไม่งั้นอยู่จะเขาเรียกว่าพวก star เนี่ยอย่างอย่างวันนี้ที่พี่คิมเขามาเล่าให้ฟังนะ star จะสนุกมันจะ enjoy มันจะแบบ เห็นไหมมันคือเรื่องเดียวกันเลย แล้วเราเราต้องใช้แบบนี้ให้ให้ให้เป็น ไม่งั้นถ้าใช้ไม่เป็นปุ๊บ you จบไปหรือว่า you สมมติเสร็จ season นี้ไปปุ๊บนะเวลาจะทำอะไรแต่ละทีปุ๊บนะ ทุกคนต้องบอกว่าต้องหา choreographer ต้องหา choreographer นะครับผมแต่อย่างน้อยมันจะต้องทำงานร่วมกัน นะครับกับเนี่ยกับกับ star ทุกคน เพราะ star เขาจะบอกว่าเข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 าทำแบบนี้เขาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ซึ่งซึ่งในผู้หญิงเนี่ยมีละนะครับผมแต่แต่บางทีมันเลอะไปนิดนึงอะลูกมันมันไม่จำในสิ่งที่เราทำเองอะลูกในสิ่งที่เราคิดเองนะครับคือถ้ามันจำปุ๊บเนี่ยมันมันจะเริ่มมี blocking ของมันเอง นะครับผมแล้วก็ที่พี่บอกว่าไอ้ step นะคือคือคือหนูต้องมาพร้อมกันเลยลูก ต้องต้องไปด้วยกัน นะครับผมเพราะเพราะในที่สุดจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนกับมันเหมือน ad-lib กันไปมาเหมือนกันก็จริงครับผมแต่มันมีจังหวะที่จะต้องพร้อมกันใช่ไหมครับผมแล้วนอกนั้นมันก็จะแบบบ้าๆบอๆอะไรไปของมันแล้วมันก็จะพร้อมกันอย่างเงี้ยครับผมมันมันถึงจะเป็นเขาเรียกว่ามันถึงจะเป็นไอโรงเรียนที่มันเกิดขึ้นในในโรงเรียนไอเพลงที่มันเกิดขึ้นในโรงเรียนเนี่ยที่มันน่ารักอ่ะมันก็จะเห็นมันก็จะเห็นเลยนะว่าไอเด็กพวกนี้ถึงจะบ้าบอไงก็แล้วแต่แต่มันก็มีวินัยของมัน ถึงจะเปรี้ยวซ่าแล้วแต่แต่มันก็มีวินัยของมันใช่ไหมครับผมแล้วก็ที่พี่บอกว่าอย่าเข้าไปใกล้เขาขนาดนี้มาต้องอยู่ขนาดนี้ลูก เห็นไหมต้องอยู่ขนาดนี้ลูกต้องอยู่ขนาดนี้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 นะครับถ้าผู้ชายเขาไม่มีที่ไปเราก็อยู่กับที่ก่อนก็ได้ลูกที่ต่างเพราะมัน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 มีที่นะครับผมโอเคมีใครอยากสร้างอะไรอีกไหมครับผม แต่มีข้อแม้เราจะเล่นอย่างนี้เล่นเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยเวลาคนร้องเนี่ยอย่าไปอยู่ข้างหลังเขา นะครับนี่คือข้อแม้เลย เพราะหนึ่งมันมันไม่ได้มีกล้องจับแบบทีวีทำเป็นทีวีใครอยู่ตรงไหนก็ตามจับได้อะลูกแล้ววันนี้มันคือ stage ด้วยอะมันคือเวทีที่เราจะต้องให้ให้ให้คนข้างหน้าที่มาดูเขาเขาเขารู้ด้วยว่าใครร้อง เนาะนะครับไม่งั้นมันมันก็จะเป็นเหมือนแบบ เลอะไปเรื่อยๆครับผม นะครับ เพราะงั้นมาพาพี่พาพี่ใส่ choreograph ให้ Tao นิดนึงเนี่ยมันก็จะดูมี choreograph เห็นป่ะนะครับผมและโอเคพอพอพอเฟรมรู้ว่าเฟรมจะทำอะไรมันก็จะมี choreograph เด็กผู้หญิงรู้ว่าจะมีอะไรมันก็มี choreograph แต่อันอื่นที่หลุดหลุดเลยลูกใช่ไหมที่มันไปไม่ไม่ตรงคำอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับผมมันมันจะหลุดเลย และที่มีอยู่ week หนึ่งที่ครูเป็ดเขา comment นะว่าพอมี choreograph ทุกคนก็ดูแข็งแรงมากเลยแต่พอไม่มี choreograph เมื่อไหร่พวกทุกคนแบบ เพราะฉะนั้น improvise ad-lib ของเราเนี่ยต้อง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 ชัวร์ลูกว่ามันเล่นอะไรอย่างผู้ชายเนี่ยมันมีอะไรต้องเยอะตั้งแยะที่แบบเราเราเราไม่ต้องไม่ต้องออกแรงเยอะก็ได้นะมันมีวิธีการแบบนี้ลูกนะครับที่ที่อยู่กันเป็นกลุ่มๆอ่ะแล้วบางทีนะดูนะครับบางทีแค่มันเอาเท้าเข้ามาหากันอย่างเงี้ยลูกอย่างเงี้ยมาแล้วมันเปิดเท้าด้วยกันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับผมนะเห็นไหมครับอันนี้ก็คือ choreograph ละเห็นไหมครับผมอืมนะครับเพราะพี่ไม่อยากคือคืองานเวลาพี่ทำงานพี่ไม่อยากพี่ไม่อยากทำให้งานมันแข็งนะลูก พี่อยากอยากอยากเห็นแบบเนี้ยอยากเห็นว่าที่เด็กๆสนุกกันลูกแต่เพียงว่ามันมันมันอยู่ในช่องของมันเท่านั้นเองอ่ะมันอยู่ใน choreograph ของมันเท่านั้นเอง เพราะจริงๆต้องบอกว่าทุกคนแบบมีความสุขมากเวลาร้องเพลงนี้ เนาะเพราะพี่เห็นเลยว่าทุกคนแต่อย่าให้ความสุขมันทำให้เราเลอะลูก เข้าใจป่ะเออไม่จริงความสุขด้วยมันก็ไปด้วยนะลูกมันต้องไปด้วยกัน นะครับ ต้นเพื่อนอธิบายให้ฟังหน่อยสิครับผมที่เราทำอะไรบ้างครับ
จะเงียบ
ก็
มีมีบางท่อน
ต้องบอกทีละท่อน
ใส่สเต็ปเท้าเข้าไปอะไรอย่างนี้ แล้วก็ไอ้ท่อน Tell Me More พี่ก็ได้ฟังแล้วว่า
เขาทำปีเลยเราท้าตัวเอง
เราเราจะก้าวอย่างนี้ก้าว
เก้าชิดเก้า
เก้า
แล้วมีท่อนหนึ่ง
เก้าเก้า
เมื่อกี้
เนาะเด็กๆแต่มันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ลูก
ปวดหลังอะ เล่นนบดีแล้วปวดหลัง
อ่ามันเหมือนกับมันจะเอาจมูกเท้านะแตะก่อนลูก
ครับ
มันเหมือนจริงๆมันเหมือนควบท่าควบม้าลูก เออเพราะพวกนี้มันก็จะแบบแอบลูกทุ่งเล็กๆกันลูกมันจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยลูกแล้วมันกลับก็จะกลับแบบนี้ อือหืออือหือ เออฮะครับ
ก็ตอนตอน ตอนร้องอินพไว้เดี๋ยวก็แทรกไป
แต่เวลาแทรกมาแบบให้มันแทรกแบบน่าสนใจนิดนึงสมมติว่ามันแทรกมาปุ๊บมันจะแทรกมาอย่างเงี้ยลูกแล้วมันก็ร้องใช่ไหมฮะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ถือไมค์แล้วนะครับรู้สึกวีคนี้เขาจะไม่ไม่ไม่ต้องถือไมค์เลย นะครับผมเพราะฉะนั้นมันมันแบบมันมีมือมีอะไรมันมี compose ของมันที่มันแบบอย่างเงี้ยเห็นไหมลูกมันมันทำได้เต็มที่เลยกับกับมือที่จะแตะเพื่อนหรือจะจับเพื่อนหรือจะจับอะไรเงี้ยครับผมเห็นไหมครับผมเออ ฮะ
ทำอะไร
ไม่เหมือน
ทำอะไรทำอะไร
ออกมาร้องไง
เฟรมถ้าเฟรมแบบเฟรมแค่แบบเป็นแบบแยกแบบ
แกฉันจะ
โอเคสมมติอย่างนี้ใช่ไหมเหมือนเฟรมจริงๆเหมือนกับที่พี่เคยสอนให้เดินลูกที่มันแทรกเข้ามาอย่างเงี้ย ไหมครับผมมันก็จะเห็นแล้วว่าเราร้องเห็นป่ะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องยืนแล้วอยู่ที่จุดมันด้วยเพราะว่าเวลาเขาเขาจะร้องเนี่ยใช่เวลาที่เหมือนมันแทรกมาอย่างเงี้ยลูก แล้วมันก็ร้องใช่ไหมฮะมันก็จะรู้แล้วว่าใครร้องอ่ะถ้าเฟรมร้องเฟรมแทรกเข้ามาลูกอ่าแล้ว อ่าใช่แล้วอีกคนหนึ่งร้องแบบปุ๊บ เห็นไหมครับเห็นไหมนี่นี่คือการแทรกอันนี้อันนี้อ่าอันนี้
แทรกออกมานะ
อันนี้เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นว่ามันที่มันเหมือนกันกันอย่างเงี้ยลูกเหมือนถึงคิวคิวคิวเราแล้วเฮ้ยฉันร้องอย่างเงี้ยครับผม
แต่แทรกมาข้างหน้านะแทนไม่งั้น
ฮะ
ไปข้างหลัง
นะครับ
เดี๋ยวเราไปคิด
ต้องแทรกเราเดินมาข้างหน้า
อ่าใช่
ต้องไปบังข้างหลัง
ต้องต้องไปคิดกันก่อนให้มันลง
โอเค
มันไม่คิดมั่ว
แต่มันก็มันมันเกิดเสียเนี่ยแต่เพียงว่าเด็กๆไม่ไม่ไม่จำอันแรกที่ทำทำไว้ลูกแล้วมันเดินสเปะสปะไปนู่นไปนี่ครับผม เด็กๆผู้หญิงจำได้เลยเนาะเห็นไหมฮะ เขาเรียบร้อยแล้วลูก และ acting เต็มเปี่ยมเลย
Tell me more.
เอาผู้ชายทีมเดียวลูกแล้วเดี๋ยวเด็กผู้หญิงนั่งร้อง ดูผู้ชาย เนี่ยเพลงมันเก่าจะตายลูกแบบปั๊ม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 
Summer loving had me a blast
อุ้ย
Met a girl
เออใช่มันมีแบบอะไรกันอย่างเงี้ยได้ลูก
Met a boy, cute as can be.
Summer day
อ่า อันนี้อันนี้โอเคเลยนะลูก
To oh, oh, summer night.
Well, well, well.
อันนี้ลงจากบันไดมาแล้ว ลูก
Tell me more, did you get very far?
เราจะทำยังไงอ่ะ
ยังยังไม่เดินลูกอ่ะแต่ผู้หญิงอยู่นี่ลูก
นี่ไม่ก้าวต้องอย่างนี้
อะไรวะเอาคนละอันนี่หว่า
เนี่ยจริงๆเออมันอยู่แค่นี้ยังได้ลูกเนี่ยเอาขามาอย่างเงี้ยลูกอ่ามันแค่ปั๊บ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 อ่าอย่างเงี้ยลูกใช่
อันนี้ต้องเบามากเลย
เอามือเท้าไหล่เพื่อนเลยลูก
She nearly drowned.
อยู่ตรงนี้
To summer sun, summer
อันนี้คือคือช้าๆร้องนะลูก
summer
ไม่กลับมาที่เดิมไม่ได้
Tell me more, tell me more, was it love at first sight?
Tell me more,
จะโน่ไม่ได้หรอกนะอันนี้ไม่ได้
Uh-huh.
ไม่ที่ผู้หญิงเขาไปวนที่ผู้ชายลงมาที่
นี่สะพานทำไมใครร้องเจมส์
เจมไปแล้ว
We were so
We made out under the dark.
We stay out till ten o'clock.
Summer day, don't mean a thing, oh summer night. Whoa, whoa, whoa. Tell me
ไล่ลูก
tell me more, did you get the right?
Tell me more, tell me more, 'cause you sound like a crack.
ตัวเนี้ยชูบับปั๊บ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 
ใครร้องพี่ต้น
In the sand.
He was sweet, just turned eighteen.
Well, she was good, you know what I mean.
อยากรู้คำแปล
Summer oh summer night.
Tell me more, tell me more, how is that since then?
Tell me more, tell me more, 'cause you can be the friend.
นี่เรายืนดูสงบสงบสงบ
ยืนสงบอะไร
So I told her, we still be friends.
Just turn. Then we met our true love
Wonder what
ตอนนี้ค่อยๆนะทุกคนค่อยๆตรงนี้ค่อยๆเดินไป pattern ที่ที่กระจายเป็นคู่ๆแล้วให้เดินไปโน่นอ่าฮะ
จะเป็นพาวนะใช่ไม่ไม่
ท่อนนี้เพราะมากเลยอะ
ตรงไหนวะอยู่หน้าแบงค์ตรงไหนดี